ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MKOSSOx นะครับ ก็ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้นะครับผมได้ Violet เฮ้ย Violet กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ส่งเคมไปหลายเดือนนะครับ กว่าจะได้น้องกลับมานี่ก็นานเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับทริปแรกที่จะพาน้องกลับไปเปิดตัวอีกรอบหนึ่งก็คือ อยุธยานั่นเองนะครับ ก็ ไม่ได้ดูแผนมาเลยนะครับ แต่ว่าคือดูมาคร่าวๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดูรายละเอียดว่าต้องไปที่ไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปด้นสดเลยที่นู่นเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปอยุธยากันนะครับ วันนี้ไป let's go อ่ะฮะ เราไปซื้อตั๋วกันดีกว่านะครับ ก็ ที่ซื้อตั๋วนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะ ไปอยุธยาครับ
อยุธยา
ครับผม
10:35นะคะรอบต่อไป
กี่โมงนะครับ
10:35
10:35โอเค
บัตรประชาชน
แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ
20 บาทค่ะ
นี่ครับ นี่ดูเราได้มาแล้วนะครับ ตั๋วไปอยุธยานะครับ ราคา 20 บาทนะครับ ถูกมากๆนะ ก็ใครที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวใกล้ๆนะครับ กรุงเทพ แล้วก็ค่าเดินทางไม่แพงนะครับ อยุธยาก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ 20 บาทเองนะครับ แต่ว่าเป็นพัดลมชั้น 3 นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามันจะร้อนสักแค่ไหนนะครับ ไปฮะทุกคนหลังจากที่เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ ก็ว่าจะไปหาอะไรกินก่อนนะครับ เพราะว่ารถไฟออก 10:30 นะครับ ยังมีเวลาให้เราไปหาอะไรกินกัน พอสมควรเลยนะครับ ก็ไปเดี๋ยวไว้เจอกันบนเครื่องเลยนะครับ รถไฟนะไม่ใช่เครื่องบิน <laughs> ฮะก็ต้องบอกว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเนี่ย มันใหญ่มากเลยนะครับ มันใหญ่จนบางทีเราเดินเนี่ยมันดูเหงา นะครับเพราะว่าด้วยความที่สถานที่มันใหญ่เนี่ย พอคน มันไม่ได้เยอะเนี่ย มันเลยดูเหงาๆนะครับเหมือนผมเดินอยู่คนเดียวในสถานีอะตอนเนี้ย ฮะก็ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับหิวมากนะครับตอนนี้ ยังหา ที่เขาขายอาหารไม่เจอเลยนะครับเพราะมันใหญ่มากนะครับเดินตามป้ายยังหลงอ่ะ น่าจะเจอแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับภายในก็จะมีขายพวกเครื่องดื่มอาหารประมาณนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็มีพื้นที่ให้นั่งรอก็อย่างที่บอกนะมันกว้างนะครับจนมันดูเหงาครับคนไม่ค่อยมีเลย <laughs> ไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการเลยหรือไงนะครับ ฮะก็ตอนนี้นะฮะก็อยู่ในสถานีแล้วนะครับ รอขึ้นรถไฟนะครับแล้วก็ซื้อของกินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับต้องรอขึ้นรถไฟตอน 10:30 นานพอสมควรนะครับก็ว่าจะหาอะไรกินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปขึ้นรถไฟกันนะครับเจอกันอีกทีบนรถไฟแล้วกันครับไป ไปฮะทุกคนตอนนี้ รถไฟมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปรอกันตรงข้างหน้าสถานีนะครับว่า จะมาตรงเวลาหรือเปล่านะครับ ทุกคนนะครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟแล้วนะครับก็ คนหนาแน่นพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันบนรถไฟนะครับ ไปกันเลยนะครับ นั่งตรงนี้ก็ได้ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับก็ ต้องบอกว่า ร้อนทันทีนะครับ คนเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับต่างชาตินะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับตอนรถไฟออกนะครับว่าที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ย มันต่างจากสถานีหัวลำโพงยังไงนะครับเห็นเขาบอกว่า ทิวทัศน์ด้านข้างนะครับของตัวรถไฟจะสวยมากๆนะครับเป็นทางยกระดับนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะสวยแค่ไหนนะครับ ฮะและตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ที่อยุธยาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ข้างหลังผมเลยนะก็ต้องบอกว่าอากาศ ร้อนมากๆนะครับโคตรร้อนเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป เยี่ยมชมวัดเมืองเก่าอยุธยากันนะครับไป let's go ฮะเดี๋ยวเรามา เช่า รถมอไซค์กันดีกว่านะครับเพราะว่าการที่เราจะ ไปเยี่ยมชมตามสถานที่ต่างๆนะครับมันก็ อยู่ไกลจากสถานีพอสมควรนะครับก็อาจจะต้อง ใช้รถหน่อยแต่อย่างเรานะครับถ้าจะให้มานั่งปั่นจักรยาน ผมว่า เดินดีกว่านะครับอย่างเรามันต้องมอไซค์นะ ห้าวๆอย่างเรามันต้องมอไซค์เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวไปเช่ามอไซค์กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ นี่นะฮะเจอแล้วนะครับ ที่เช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ200 บาทนะครับนี่มีให้เลือกเลยหลายคันนะครับ
พลพนัญเชิง พุทธไทยสวรรค์ชัยวัฒนาราม แล้วก็โซนวัดด้านในเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นวัดหมดเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้วัดหน้าพระเมรุวัดเดียวที่ไม่ถูกโดนเผาค่ะ เริ่มแรกออกไปนี่เลี้ยวขวา
ครับ
ไปนี่เลี้ยวขวา ถ้าจะไปตลาดน้ำก็ก่อนขึ้นสะพานเลี้ยวซ้ายถึงเจดีย์เลี้ยวเข้าไป แต่ถ้าจะเข้าในตัวเมืองเลยก็ขวาตรงดิ่งยาวเลย
โอเค
ก็เลี้ยวเข้าไปตรงนี้
โอเคครับ
ส่วนปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ค่ะขากลับมาค่อยเติม ค่ะ
ไปฮะไปลุยกันนะครับไป let's go เอาจริงๆการขับรถ มอเตอร์ไซค์ในอยุธยาก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ถ้าเป็นจักรยานเนี่ยผมว่า อันตรายอยู่นะครับเพราะว่าเลนจักรยานส่วนมาก รถใหญ่จะกินเลนไปหมดแล้วนะครับ <laughs> ก็ อันตรายพอสมควรนะครับ ร้านนี้เลยนะครับ ก็ขับชิวๆนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้ยากมากนะครับโอ้แต่ดูถ้าเป็นทางขึ้นเนินอย่างเงี้ย ถ้าเป็นทางขึ้นเนินอย่างเงี้ยของรถจักรยานอ่ะผมว่ามีเหนื่อย โอ้โหชันเหมือนกันนะ ดีที่วันนี้คือมันร้อนก็จริงนะครับแต่ว่าแดดอ่ะ มันไม่ได้ แรงขนาดนั้นนะครับมันครึ้มๆไม่ได้แดดไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับแต่แค่อากาศมันจะร้อนอบๆหน่อยนะครับ ให้นะฮะเรามาถึงแล้วนะครับ วัดมหาธาตุนะครับวัดแรกที่จะพาทุกคนมาชมกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ นะฮะที่ซื้อตั๋วของเราจะอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ระหว่างทางนะครับดูนี่ ข้างหลังก็จะเป็นวัดมหาธาตุนะครับ นี่นะฮะได้มาแล้วนะครับตั๋วเข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยานะครับวัดมหาธาตุนะครับ10 บาทเองทุกคน ถูกมากนะไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าครับ มาฮะ ก็โอ้โหวันนี้แดด ตอนแรกที่บอกว่าแดดไม่แรงนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ โอ้โหร้อนจริง <laughs> อย่าหาทำนะครับมา อยุธยาหน้าร้อนนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะ มาฮะเดี๋ยวเรามา อ่านประวัติกันก่อนนะครับว่าที่นี่มีความสำคัญเป็นมายังไงนะครับก็วัดมหาธาตุนะครับ เมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนนะครับเป็นศูนย์กลางทางศาสนานะครับที่สำคัญในอยุธยานะครับนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมธาตุกลางเมืองแล้วยังเป็นที่พำนักของ สมเด็จพระสังฆราชด้วยนะครับฝ่ายความวาสีอีกด้วยวัดแห่งนี้จึงได้รับการก่อสร้างและดูแลตลอดเวลานะครับ ครั้งเมื่อเสียกรุงในปี 2310 นะครับวัดมหาธาตุถูกไฟไหม้เสียหายมากและนับตั้งแต่นั้นมา วัดมหาธาตุก็ได้กลายเป็นวัดร้างนะครับ ก็ประวัติคร่าวๆประมาณนี้นะครับจุดเด่นนะครับที่ ผมได้หาข้อมูลมานะครับก็จะเป็นเศียรพระที่อยู่ในต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปหานะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับไปทุกคน let's go นี่นะฮะเศียรพระพุทธรูปที่อยู่ในต้นไม้นะครับก็ ชื่อเศียรพระพุทธรูปหินทรายนะครับ อยู่ในต้นไม้เลย Amazing มากๆนะครับทุกคนก็เพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับ สวยงามจริงๆ เป็นไฮไลท์ของวัดมหาธาตุเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนภายในวัดมหาธาตุนะครับ สวยมากนะ คือ ตามประวัติอะ วัดมหาธาตุโดนเผานะครับแต่ต้องบอกว่า คือขนาด สิ่ง ก่อสร้างปรักหักพัง ดูเสื่อมโทรมแบบนี้นะครับก็ยังสวย นะไม่อยากจะคิดว่า เมื่อสมัย 500-600 กว่าปีที่แล้วอะ ตอนที่มันยังสมบูรณ์อะมันจะสวยแค่ไหนนะครับเพราะว่าโอ้โหเนี่ย มันดู มีสถาปัตยกรรมที่แบบงดงามมากๆนะครับ เจดีย์เอยหรือว่า กำแพงเอยนะครับสวยมากๆ เสียดายนะครับที่เรา ไม่ได้เกิดมาทันเห็นตอนมันสวยงามนะครับก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าขนาดเราเห็นแค่นี้เรายังรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลยนะครับนี่ เจดีย์ด้านหลังผมนะครับ สวยมาก นะ คือ ถ้าไม่ถูกไฟไหม้นะครับแล้วยังอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ฮะแล้วเดี๋ยวเราไปวัดต่อไปกันเลยนะครับเพราะว่าเวลามีน้อยนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับก็อยากจะเก็บให้ได้อีกสัก2วัดนะครับรวมเป็น3วัดนะก็ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวัดต่อไปจะเป็นวัดอะไรนะครับ นี่นะครับ เช่นเดิมนะครับ10 บาททุกวัดนะครับ วัดที่2ที่ผมจะพามาก็คือวัดราชบูรณะนะครับก็อยู่ติดกับ วัดมหาธาตุเลยนะครับห่างกันแค่นิดเดียวนะครับถนนเส้นเดียวนะครับก็ ขับข้ามมาก็เจอเลยนะครับก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ นี่นะแค่เดินเข้ามานะครับก็ว้าวแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ โอ้โห เป็นประตูซุ้มนะครับที่แสงลอดผ่านเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูนะว่าเป็นไงไป นี่นะฮะคือจุดไฮไลท์ของวัดราชบูรณะนะครับ ประตูซุ้มนะครับที่มองเข้าไปเห็นยอดพระปรางนะครับก็โอ้โห Amazing มากๆนะครับ คือถ้าใครมาถ่ายรูปมุมเนี้ยคือสวยมากนะครับ นี่ ครับเรามาหาที่ เงียบๆสงบสงบล่มๆนะครับอ่านประวัติของวัดราชบูรณะกันดีกว่านะครับก็วัดราชบูรณะนะครับตั้งอยู่ในเกาะอยุธยานะครับทางด้านทิศเหนือของวัดมหาธาตุนั่นเองครับก็ต้องบอกใกล้กันเลยนะครับกั้นถนนเส้นเดียวนะครับตามพระราชวงศ์พงศาวดารนะครับกรุงศรีอยุธยาระบุว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2นะครับโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปี 1967 นะครับวัดนี้เป็นวัดที่ใช้ถวายพระเพลิงของสมเด็จพระเชษฐาทั้งสองพระองค์คือสมเด็จพระอ้ายพญาและเจ้ายี่พญานะครับซึ่งทรงทำยุทธหัตถีแย่งชิงพระราชสมบัติจนสิ้นพระชนนะครับก็สร้างเป็นอนุสรณ์ของทั้งสองพระองค์นะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับก็วัดราชบูรณะมีฐานะเป็นวัดอารามหลวงนั่นเองนะครับก็จุดเด่นนะครับอย่างที่บอกเลยของวัดราชบูรณะนะครับก็คือตรงที่ผมพาทุกคนไปดูนะครับประตูซุ้มที่มีแสงลอดลงมานะครับตรงนั้นคือ Amazing มากๆนะครับคือพอได้ถ่ายรูปตรงนั้นเนี่ยคือรู้เลยว่าแสงเอยอะไรเอยคือ ดีงามมากๆนะครับก็ จบไปนะครับวัดที่2นะครับก็เดี๋ยวไปต่อวัดที่3นะครับแต่เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนนะครับไม่ไหวคือตอนนี้มันร้อนมากนะครับอากาศมันร้อนมากอยุธยานะครับก็เดี๋ยวไปหาคาเฟ่หรือหา ข้าวกินก่อนนะครับเพราะยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับตอนนี้ก็ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนครับ ฮะก็ตอนนี้ก็อยู่ ในร้านคาเฟ่นะครับตรงข้ามวัดราชบูรณะเลยนะครับก็ไม่ไหวจริงๆครับมันร้อนมากๆนะครับคือน่าจะมืดเอานะครับมันจะวูบเพราะฉะนั้นก็คือต้องหาอะไรเย็นๆนะครับแวะเข้ามา นั่งคาเฟ่สักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่เดี๋ยวจะไปวัดต่อไปนะครับก็ ว่าจะขับไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ ที่เขาบอกว่าอร่อยมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปหานะครับว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ตอนนี้ขอนั่งกินน้ำนี่ครับเย็นๆอยู่คาเฟ่สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ นี่ เป็นไงครับ คาเฟ่ <laughs> ต้องบอกว่า อยู่ในจุดที่ดีมากๆนะครับ คือถ้าเรามองออกไปเนี่ย เราจะเห็นวัดราชบูรณะนะครับ แบบ เต็มๆในมุมสูงเลยนะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สวยมากนะ โอ้โชคดีมากๆที่มาแวะคาเฟ่นี้นะครับ สวยจริงๆ ฮะมาถึงแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านป้าเล็กนะครับ ก็ ชื่อดังนะครับ ในอยุธยา นี่มาแล้วนะครับ กินไปนิดนึงแล้วด้วย ต้องบอกว่า <laughs> ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ มันอร่อยอยู่แล้วนะ คือ รสชาติเขาอะเข้มข้นมากๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ ของจริงนะครับ ร้านนี้ใครมานะครับอยุธยาแวะมากินนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือร้านป้าเล็กนะครับ สุดจริงนะ แล้วเดี๋ยว กินเสร็จนะครับ ผมจะพาทุกคนไปวัดสุดท้ายนะครับ ของวันนี้ของทริปนี้ดีกว่านะครับ ที่ผมพาทุกคนมานะ ก็เดี๋ยวติดตามกันนะว่าจะไปวัดไหนนะขอกินก่อน ไปฮะไปกันต่อ โอ้ยเจอแดดอีกแล้วนะครับ ไป นะก็เดี๋ยวเราจะไปวัดพระศรีสรรเพชญกันต่อนะครับ ก็เป็นวัดสุดท้ายแล้วนะครับ ของทริปนี้นะครับ ใจจริงอยากจะ เก็บให้ครบทั้ง9วัดนะครับ แต่ <laughs> ด้วยระยะเวลาแค่นี้นะครับ ไม่น่าจะพอนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวมีเวลาว่างๆนะครับ จะมาเก็บให้ครบนะครับ ก็ไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ไปเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ เอาบัตร1ใบครับ
คนไทยบอกคะ
คนไทยครับ
โอเคค่ะ โอเค
<laughs> ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับว่าเป็นยังไงนะ เดินเข้ามานะครับ ทุกคนก็จะเห็นพระเจดีย์3องค์แบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะ คือตั้งแต่ที่ไปมาวันนี้3ที่อ่ะคือเจดีย์ที่เนี่ย ผมให้สวยสุดเลยนะ คือสวยมาก3ที่นี่คือเรียงกันเลยนะครับ ตามประวัตินะครับ วัดพระศรีสรรเพชญนะครับ เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะครับ วัดนี้เดิมเป็นวัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะครับ และเป็นที่เก็บอัฐิของพระมหากษัตริย์ เปรียบได้กับวัดพระแก้วนั่นเองนะครับ โดยมีพระศรีสรรเพชญดายานเป็นพระประธานแห่งวัดนี้นะครับ แต่ภายหลังนะครับ เมื่อเสียกรุงเมื่อปีพ.ศ. 2310 นะครับ พม่าเผาได้ลอกทองคำไปหมดนะครับทำให้พระองค์เสียหายในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดเกล้าให้ย้ายมาประดิษฐานณวัดพระเชตุพนหรือวัดโพนั่นเองนะครับ จุดเด่นนะครับก็คือเจดีย์สีขาว3องค์ที่ตั้งเรียงกันสวยงามที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ หรือที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้เลยนะ นี่ สวยมากนะครับ คือทุกวัดอ่ะมีประวัติหมดนะครับ แล้วก็สวยงามทุกวัดเลยนะครับ ก็ใครที่ว่างๆก็อยากจะให้มาจริงๆนะครับ มันอาจจะร้อนหน่อยนะครับ แต่ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์นะครับ หรือว่า เกี่ยวกับพระราชพงศาวดารนะครับ สถานที่ที่ ไทยเคยรบกับพม่านะครับ ที่นี่นะครับต้องบอกว่า ผมชอบมากๆนะครับ ก็อยากจะให้มากันเยอะๆนะครับ ฮะแล้วก็อีกสถานที่หนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ นั่นก็คือ วิหารวัดมงคลบพิตรนั่นเองนะครับ ก็อยู่ข้างหลังผมเลยครับนี่ นะ ใหญ่โตมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะเข้ามาก็ต้องถอดรองเท้ากันก่อนนะครับ มีเขียนไว้ชัดเจนนะครับใครไม่ถอดก็โดนตัดขานะครับ <laughs> ไป โอ้พอเข้ามาแล้วคือเย็นมากนะครับ ข้างในคือเย็นมากๆวิหารวัดมงคลบพิตรนะครับ นี่ ว้าว นี่นะครับ ภายในวิหารนะครับ ก็จะมีเศียรพระพุทธรูปนะครับ อย่างอันนี้ก็คือ พระทรงเครื่องหูตุ้มอยุธยาตอนต้นพบที่ วัดวอนโพนะครับ นี่ ส่วนมากก็จะเป็นเศียรพระนะครับ ที่ขุดพบนะครับ ก็จะเอามาเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ อยู่ในนี้นะ นี่ นะครับ เศียรพระต่างๆนะครับ ฮะก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเยี่ยมชมนะครับวัดทั้ง3แห่งที่ผมตั้งใจมาในครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องเอารถไปคืนแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหตอนนี้จากตอนแรกแดดร้อนๆนะครับดูข้างหลังผมดิเมฆมืดมาเลยนะครับเหมือนฝนจะตกเลยนะครับก็เดี๋ยวจะรีบเอารถไปคืนก่อนนะครับแล้วก็จะรีบไปจองตั๋วรถไฟกลับนะครับก็เดี๋ยวจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่า ผมใช้จ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับทริปนี้นะ เดี๋ยวขอเอารถไปคืนก่อนครับ ฮะผมถึงสถานีกรุงเทพอภิวัตรแล้วนะครับก็โอ้วันนี้ทั้งร้อนทั้งโอ้โห คือปวดหัว <laughs> แต่ก็สนุกนะครับเพราะว่าได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาสรุป ค่าใช้จ่ายให้นะครับว่าวันนี้ที่ผมไป อยุธยามาเนี่ยผมใช้เงินนะครับไปเท่าไหร่บ้างนะครับก็ มีค่าตั๋วนะครับไปกลับนะครับ40 บาทนะครับเพราะว่า ไป20กับ20นะครับ40 บาทนะครับแล้วก็ ค่าข้าวกับน้ำตอนเช้านะครับที่ผมซื้อกินตอนเช้านะก่อนไปก็คือ40 บาทนะครับก็คือ80แล้วนะครับแล้วก็ ค่าเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ200 บาทนะครับ คืออันเนี้ยจริงๆอ่ะมันจะประหยัดไปได้กว่านี้อีกถ้า ใช้วิธีแบบว่านั่งรถ2แถวหรือว่าขับจักรยานนะครับมันก็จะถูกกว่านี้ไปอีกนะครับแต่ว่า สายเราอะนะมันต้องมอไซค์นะครับมันไม่งั้นมันไม่ทันใจนะครับก็200 บาทนะครับ แล้วก็ ค่าเข้าวัดนะครับคือรวมทั้ง3วัดเลยที่ไปมานะครับ30 บาทเองนะครับ30 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับราคาคนไทยนะก็คือ วัดละ10 บาทนะครับก็คือคุ้มๆไปเลยนะครับแล้วก็ค่าน้ำที่ไปคาเฟ่นะครับที่ผมถ่ายมาให้ทุกคนดูที่อยู่ตรงข้ามวัด ผมลืมไปแล้วไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าวัดอะไรนะครับก็คือค่าน้ำที่คาเฟ่100 บาทนะครับแล้วก็ ค่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับร้านป้าเล็กเจ้าเก่านะครับ40 บาทนะครับชามละ20คือแบบผมติดใจมากเลยนะคือก๋วยเตี๋ยวเรือร้านป้าเล็กเนี่ยคือเขาไม่ต้องปรุงจริงๆอ่ะคือเขามีรสชาติในตัวอยู่แล้วนะครับก็ถ้าไปครั้งหน้าก็อยากจะไปกินอีกนะครับก็รวมแล้วนะครับก็ ไม่ถึง500เลยนะครับ ประมาณเดี๋ยวผมรวมให้ดูนะครับ20 40 40 80 280 280 300 330 330บวกกับอีก40เป็น370 นะครับ นี่คือ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ370 บาทนะครับ ในการไป เที่ยวอยุธยานะครับ500เนี่ยคือเหลือๆเลย นี่ขนาดผมเช่ามอเตอร์ไซค์ด้วยนะ คือ ผมอาจจะไม่ค่อยได้กินอะไรด้วยแหละ มันก็เลย ประหยัดไปหน่อยนะครับ แต่ว่า500นี่คือหลวมๆเลย ถ้าใครเต็มมา500คือแบบ กินได้ไม่ยั้งนะครับ คือแบบ คุ้มมากๆนะครับ ฮะแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ไหนๆน้อง ไวเลตก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะได้กลับมาทำแล้วนะครับ <laughs> ก็อยากไปเที่ยวแล้วนะครับวันทริปนี้ก็เป็นทริปแรกนะครับ ที่ต้อนรับน้องกลับมานะครับ ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้ไปแล้ว บาย